เมนูมื้อนี้จ้าพี่น้อง ซุบหน่อไม้ส้มจ้า ขั่วพริกใส่จ้าพี่น้อง ขั่วพริกตำใส่แซ่บๆจ้า กะสิปิ้งไส้กรอกที่เจ้าของเฮ็ดนะจ้าพี่น้องจ้า จ้ะ แห้งแล้วค่ะพี่น้อง สองมื้อแล้ว ส้มแล้วจ้า นี่แหละจ้า เมนูมื้อนี้จ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆกับสาวอีสานจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าจ้า มื้อนี้สาวอีสานได้ซุบหน่อไม้ส้มจ้าพี่น้องจ้า มาสู่พี่สู่น้องกินจ้า กับทอดปีกไก่สองปีกพี่น้อง กับไส้กรอกละจ้า ไส้กรอกที่เฮ็ดเองละพี่น้องจ้า มาจ้า แซ่บๆกับสาวอีสานจ้า ผักกะมีสะระแหน่ ผักชีลาว ผักกาดแก้ว แรดิชจ้าพี่น้อง มาจ้า แซ่บๆกับสาวอีสานจ้า ทางเมืองไทย ทางฝั่งลาว ทางต่างประเทศก็มาเด้อจ้า กินโลดจ้า หิวข้าวค่ะพี่น้องจ้า กินข้าวแล้วก็สิไปเฮ็ดงานจ้า หนาวปานใดก็ได้ออกไปเนาะจ้าพี่น้อง แซ่บๆจ้า ซุบหน่อไม้ส้มจ้า แซ่บพี่น้อง เข้ากันแล้วจ้าเนี่ย ซุบหน่อไม้ส้ม สะระแหน่ ผักชีลาว พี่น้อง ไส้กรอก ไส้กรอกที่สาวอีสานลงคลิปไปนะจ๊ะพี่น้องจ้า เอาด้ายออกแน่เด้อล่ะจ้า <laughs> แซ่บพี่น้อง เปรี้ยวเหรอคะ มื้อสองก็กินได้แล้วพี่น้อง แซ่บค่ะ ไส้กรอกคอลลาเจนพี่น้อง ผู้ทันได้เบิ่งสาวอีสานจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนนะจ๊ะ แซ่บพี่น้องจ้า ส้มห่วยๆเนาะ มีแต่แนวแซ่บๆ สลัดก็มีจ้ะพี่น้องข้างล่าง หลายแนวจ้ะผัก คุยคำใหญ่ๆกันพี่น้องแซ่บ ขั่วบักพริกดิบใส่น่ะแซ่บพี่น้อง คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆอิ่มไวๆ พี่น้อง ไส้กรอกแน่นดีดีจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ ซุบหน่อไม้ส้ม ได้ยอดผักเกษตรนะพี่น้อง ยอดผักกระถินน่ะแซ่บเลย สาวอีสานของงาน5 โมงแลงจ้ะ นี่จะ4 โมงแล้วพี่น้อง ซ้ำข้าวแลงแล้วจ้ะเนี่ยกินข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดงานพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องจ้ะ กินมาปากเบาๆแล้ว อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง เหลือเข้าตู้เย็น ไปกินหลังเลิกงานพี่น้อง เลิกงาน 3-4 ทุ่มจ้ะ เอาละจ้าพี่น้องจ๋าอิ่มละกะลาพี่ลาน้องจ้าพบกันคลิปหน้าจ้า